เราเป็นคนเห็นเอง
โอเค เบลเล่นเป็นอะไรใช่ปะ
ไม่เป็น
ดูเรื่อง
ครั้งแรก
ยังไม่ง่ายเว้ย
1,000
Angry Bird ยังยาก
โอ้ย
เอ้ยอ่ะ2,000นะ
<laughs>
2,600เลยนะ
เอ้ยทีวี
อู้ไปยกหน่อย
เอ้ย อุ้ย
อู้อู้ นิดหน่อยนิดหน่อย
เอ้ยยกได้ดีอยู่วะ เอ้ย
เออ
ไม่ไหวปะวะ
เมาไม่ดีเมาไม่ดี
รถอยู่ไหนอยู่นี่
เออ
โอเคเท่าไหร่ละ
ไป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 ตามไปละ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เออ
<laughs> เดี๋ยวกัน
เฮ้ย
มันราคาตก
ไปลงมา
ไปห้องอื่น
เดินไป ไป
นี่คืออะไรวะ
มันเป็น อารมณ์แบบเอาไปชาร์จของ อะไรที่มันต้องใช้พลังงานอ่ะ
ยังไง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
อุ้ย เมาส์ลวนเมาส์ลวน อันนี้ผมให้คุณเป็นของขวัญ
จะมองดูอย่างเดียวแล้วไงไอ้ยมึงอย่าเล่น
เย่
โอเค
อ่ะฮะ
ไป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 
โอ้ยทำตัวเป็นเด็กไอ้เหี้ยไม่ได้อยู่ในห้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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 
อะไร เออ
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไอยเดี๋ยวผมจะปกป้องคนเองงองอ โอ้โห
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เอ้ยอะไร มันไม่มีอะไร
อย่าเข้ามา
เอ้ยคุณจะโกหกทำไมไม่มีอะไรงอ
ตัวอยู่ด้วย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ปิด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  อ๋อ
เอาหายเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอเค
เอ้ยแก้วแก้ว อุ้ย
ได้ยินนะ
ไม่มีอะไรเสียงผี
รถอยู่ไหนอะ เออ
อุ้ย อะไรอะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไอ้ยมาช่วยแล้ว
โอ้โห
มาอุ้ยอุ้ย
อย่างนี้ราคาตกเลย
มันคืออะไรปะ
หนังสือ ต้องรีบหารถแล้วรีบเอามันไปวาง โอเครถอยู่นู้น
เอาไปเอาไปลงไป
ได้เป็นหมาเลย
มึงเหมือนคนมากมั้ง
เฮ้ย
มันก็ของสุด
ใครเป็นไรอ่ะ ใครเป็นไรอ่ะ เอ้ย มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ไปห้องอื่นไอ้
มันไม่มาหรอกเชื่อดิ
มึงก็หุบปาก
เดี๋ยวโคตร เดี๋ยวพี่ไปดูให้ เนี่ยไปแล้ว
แล้วเห็นไหม
Yes sir yes sir
ไหนว่าละกันนะ
เขาน่าจะแอบอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในนรก เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย ก็
อย่าได้ หาย
อะไรครับ เฮ้ยมันมีของใหญ่ด้วยออโต้มาช่วยยกดิ
เบาๆเบาๆค่อยๆ
เอ้ยโอ้ย โอ้
มึงไปเลยมึงไปเลย มึงไป
พอดีพี่เมานิดหน่อยพี่กินเหล้า
เฮ้ย มึงก็หันหน้าไปทางอื่นดิไอ้ เจอวันละกันปะ
ไม่เจอ
จะตีตูดมันเปิดตัวให้หน่อย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย
เออใช่มันมีตัวอะไรไม่รู้ข้างนอกมาวิ่งไล่ตามมามันมาปิดประตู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  ฉันกลับมาอีกแล้ว
แล้วมึงก็เป็น ตัวประจำเลยนะไอ้สัสขาประจำไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยมันมีของด้วยมันมีของด้วย เอ้ยนี่ไงหัวกันโอ้โหไปรอดกัน วอ วอใส่กันเลย
โอ้ยแล้วไอ้การทิ้งตัวเหี้ยอะไรแล้วกูเนี่ยกูต้องเล่นกับมันอีก น่ะดูมันเหวี่ยงหัวกัน แล้วมึงตายได้ไง แล้วกูถามใครเนี่ย โดนกูสวนตูดแน่
ข้างบนมีว่าเอ้ยมันมีมงกุฎออโต้ออโต้ความหวัง
ไหนวะ
มงกุฎมันมีมงกุฎ
เอาดีๆเอาดีๆมึงเลยมึงเลย
มันไม่ถึง
โอ้โห 600เอง
เออ อุ้ย
อุ้ย600 เหลืออ้าว
โหยทำดีๆวะ
มันไม่ได้เยอะเลยมันแหมลดไปนิดเดียวไอ้สัตว์
อุ้ยอีกแล้วมันอีกแล้ว ไม่ไหวละ
เหลือ 600เหลือ600 600 600
เอ้ยมันเรามีบอสให้ฆ่าเนี่ยเอาตอนนี้ไปฆ่าบอสไป
600 นิด
มันอยู่ไหนวะ อยากเจอวะ
ๆสภาพมันจะฆ่ากูอะ
นี่ไง มาโอ้ยโดนโดนโดน อุ้ย หายเลย หายเลย
นี่อย่าบอกกูนะ โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
นะ จบแล้วมันจบแล้วครับ
มันจบแล้ว
อุ๊ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาเลย
มา
ทางของจบ จบ
โอ้ย
เอ้ยนั่นไงหัวนั่นไงหัวโตหัวขัดมาข้างหลังจำสแก
ไอ้ผู้สงสารก่อน
จำสแกข้างหลัง
ทำไม มันไปอยู่ตรงนั้นได้วะ เฮ้ย
ใจ
นี่ไงไอ้เหี้ย
ดูมันทำดูมันทำ มา
อุ๊ย
ไม่เดี๋ยวถ้ากลับได้มันก็ต้องมันก็เหมือนแบบ
1,000 1,000 1,000
มันก็ไม่ผ่านอยู่ดีอะ ใช่ปะ ไอ้เท่าไหร่วะ800 600กูจะฟื้นแล้ว
อารมณ์ดีจังครับ
กูจะฟื้นแล้ว
เอ้ยไม่ถึง
ไอ้เหี้ย
โอ้ ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเจอมันเจอมันเจอ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ
ตก
อย่านะ
แต่
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละผีมาหน้าประตูจังหวะนี้แหละ
ขอมกไว้ก่อนละหนึ่ง
ไอ้ชนชนชนต้องชนต้องชน
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
อ้าว เอ้ย ความหวังหมดไปแล้ว
โอ้ยความหวังตรงหน้าลิน
ออกเลย อุ้ย เข็มไปดิ
มึงสั่งกูเหรอ มึงสั่งกูเหรอไอ้สัส
อะไรอะไร ไม่มีอะไร
Are you still watching
เอ้ยมีข้างบน มีข้างบน
Moose Fighting Volume 2
โอ้ย เฮ้ยปิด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 
เอ้าบอลกันอยู่ไหน
กดเลยกดเลยกดเลย กดเลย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 
เอ้ย โอ้ย มันมามันมามันมาเพียบเลย แก ไอ้ แก มามันโดนลุมโดนลุม
สวย
ไอ้รอดรอดเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
ได้มาอะไรโอเคไปที่สอง
ไปดูลาดเราดิ
เดี๋ยวด้วย
เฮ้ยเจ้าอีกเหรอ รูปมากลาบมันหาย
โอเคตามมา ไม่ใช่เราต้องอันนี้มันบังคับไป
มาเล่นสองรอบไอ้โง่
อ๋อ เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ปิดประตูเลย
อุ้ย
ไปพอละ
เย่ไปวิ่ง
วิ่งกลับอ่ะ
ใช่
อุ้ยตกใจตกใจ เอ้ย ซ่อนทำไมวะ ซ่อนทำไมวะ
ระวังระวังระวัง
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไป มันไปทางออโต้มันไปทางออโต้
เย้เลย
มันไปทาง
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดใจอย่ามันจะต้องถอยหลังอย่าเพิ่งกด กดเลย มันจะมีเตือนอยู่ ถ้าโตโลเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
G G G Easy ลาก่อน goodbye
ไหนอะอ๋อโตตายไปแล้วโอเค เอ้ยเดี๋ยวไม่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  โตที่วิ่งมา โต
หนึ่ง สอง สาม
แย่แล้ว
เอ้ย
เราไม่เชื่อใจโต้อะ
เราต้อง let him go
โต้มาเร็ว
เราต้องเอ้ย น่า
ถูกรอด
ทันพอดีเลยว่ะ โชคดีไปน้อง
ไม่ลุ้นนะไม่ใช่พี่หรอก
เข้าไป เข้าไป
มา
เฮ้ยนั่นน่ะนะเชี่ยโคตรเท่
อุ้ย เอ้ยอยากได้อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้ซื้อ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 
เวททำนะเวททำ เดี๋ยว
น้องรถพี่แรงน้องรถพี่แรง มาดิฟดิฟดิฟ เฮ้ยหลบไปดิซื้อซื้อตอนนี้ต้องซื้อเฮ้ยอยากได้อยากได้ อยากได้
กดแล้วกดแล้ว
อยากได้ มา
เอออย่าไปแตะตัวเป็ดใช่ไหม
น้องเป็ดน่ารักจังเลย
เฮ้ยเป็ดนี่น่ารำคาญชิบหายแล้ว
มันมาทางนี้มันมาทางนี้
นั่นแหละ โอเคก็อย่าให้มันเจ็บตัว
ไอเป็ด
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
อุ้ย
โอ้
ยกได้ดีดิวะ
ยกอยู่
คนอยู่ข้างล่างมันลำบากกับเป็ดนะเว้ย
เหลือ2,000เหลือ12,000
อุ้ยเหลือ10,000
10,000
โอ้ย
ต้องตั้ง
ผมด้านหลังให้
โอ้ แล้วอีกนิดเดียว
เฮ้ย นิดเดียว
ดันมาดันมาดันมา ดันมา
เอ้ย เอ้ย เย้
อีกนิดเดียว
เอ้ย
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ซื้อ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 โอ้
โอ้โหมัน
โอเค
ยังไม่เข้ากรอบเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเออ
โอเคไป
เขาว่าแต่อย่าเพิ่งไปประตูนั้นเลยดีกว่า
ขอโทษ
เฮ้ย
ทำไมเกิดทำไม
เดี๋ยวผมจะประโยคคุณมาอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไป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 
เฮ้ย
ไม่ละกัน
มึงเข้ามาเด มึงลองเข้ามาดิอ้าวแม่ง
ดูเพื่อนแล้วแต่ละคน
ดึงไม่มาดึงประตูไม่มา
กระโดดไปแล้วกัน ไปกระโดดไป
งั้นมา เดี๋ยว
เจ้าระเบิด เราระเบิด
โอ้
ไอ้เป้
หายไปไหนหายไปไหนเบส
กูบอกอยู่แล้วนะ
เอ๊ะเบสไปไหนแล้ว
มันไม่เหลือแล้ว
เอ้าเบสไปไหน
เอาอยู่ไปไหน
หายไปแล้วเหรอ โอ้โหกระโดดไม่รู้แล้วอ่ะ
ไหนไหน เสียงอะไรกันนะ
เฮ้ย
เอ้าเฮียแค่ระเบิด เอ้า นี่เป็นอะไรอะ เป็ด เดี๋ยวนะ เป็ด
เบส
แล้วก็
<laughs>
อ้าวไม่ได้ยินเสียง แน่นอนแหละ ดูให้นะ
คุณโดนอะไรครับคุณโดนอะไรตาย
เป็ด
ด้านซ้าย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 
ว้า
<laughs> เนี่ยผมบอกคุณแล้วคุณไม่ฟัง เออ ผมบอกแล้วไม่ฟังตายไป
กูไม่รู้
ไอ้ โอ้
บายบาย
อาจารย์
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ที่หายคืออะไรวะ เอาละกัน
ดับรถมือ
ได้อะไรบอกเลยดิ
เออ
อุ้ย มา
กระจอกกระจอกกระจอก
เอาละกันตกไปแล้ว ว้าแย่จังเลย นี่คืออะไร
<laughs> นี่คืออะไรเลยตู้
อ๋อ